สวัสดีครับ มาดูที่นะฮะ ที่อยู่บ้านดอนยางนะครับอำเภอสุวรรณภูมิ ที่ 5 ไร่ 46 ตารางวานะครับเดี๋ยวถอดแว่นนะครับนี่5 ไร่ 46 ตารางวานะครับ นี่ครับ ทางเข้าบ้าน ดอนยางนะครับ นี่ครับ ห่างจาก อำเภอสุวรรณภูมินี่ ประมาณ1 กิโลนะฮะ1 กิโล นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยนะฮะเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ ที่ตรงนี้แปลงใหญ่นี่25 ไร่นะฮะ2 งาน 28 ตารางวานะครับ แต่ว่าแบ่งมาเป็นโฉนดเดียวนะฮะโฉนดเดียวคือ5 ไร่ 5 ไร่ 46 ตารางวานะครับ5 ไร่ 46 ตารางวาโอ้ลมมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เป็นแปลงที่36นี่นะฮะแปลงที่36นี่ครับ ติดถนน หลวงชนบท6038นะฮะ ที่จะอยู่ตรง เลยเข้ามาเส้นในกลางวงเวียนอำเภอสุวรรณภูมิเลยนะฮะแล้วก็ตรงมานะครับผ่านตลาดสดมาก็จะเห็นเลยนะครับบ้านดอนยางนี่ ไม่ห่างจากตัวอำเภอสุวรรณห่างจากตัวอำเภอสุวรรณภูมิประมาณกิโลหนึ่งนะ นี่ครับที่ ยังไม่ได้ไถนะ นี่ครับเป็นที่ที่เขา ทำนานะฮะ5 ไร่ก็ถึงนู่นนะฮะ5 ไร่ ถึงนู่นแล้วก็ไล่มาทางนี้นะ นี่ครับที่ตรงนี้ ไปได้หลายทางนะฮะ ตรง นู่นหลังคาคือ ออกไป จะไปสุรินทร์ท่าตูมก็ได้นะฮะ คือ ทางลัดได้หลายทางนะฮะนี่เอาเข้าบ้านดอนยางบ้านตะหยวก นี่ครับ ที่ตรงนี้5 ไร่ 46 ตารางวาขายที่ 3,500,000 นะครับ 3,500,000 แต่ว่ามันจะตีหน่อยคือได้ถมนะฮะได้ต้องได้ถมนะฮะเพราะว่า ซื้อที่ก็ต้องได้ถมนิดหน่อยครับทุกแปลงนะฮะ ต้องได้ถมแน่แหละครับเพราะว่า ต้องปลูกนั่นปลูกนี่ก็ต้องใช้ดินถมหน่อยนึงนะครับแต่ว่าราคาก็ ต่อรองกันได้นะครับติดปั๊มน้ำมันนะฮะ นี่ครับ ถ้าสนใจก็ ให้มาดูนะฮะ ให้มาดู ทำเลรอบข้างนะครับใครกำลังมอง หาที่อยู่นะฮะมาดูนะฮะ ที่สวยนะฮะทำเลดีนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ091 0151179 ครับบาสครับ คือผมมี 2 ช่องทางนะครับ ที่ให้ติดตามคือ YouTube นะฮะ YouTube คือ ซื้อขายที่ดินนะฮะซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะฮะ แล้วก็อยู่ในช่อง Facebook อีกช่องหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย